นี่เป็นทางเข้าที่ผมกับลุงเปียกนะครับกำลังจะเข้าไปดูที่ดิน ที่ดินเปล่านะประมาณสักสิบห้าไร่นะฮะ เห็นเขาบอกมาว่าราคามันน่าฟัง แต่ทางเข้าออกเนี่ยเป็นทางสาธารณประโยชน์ครับที่เห็นเนี่ยมีไฟฟ้าสามเฟสที่ทุกคนเห็นนี่นะฮะมีชุมชน ที่ทำการเกษตรได้นะครับนี่นี่คือทางเข้าของเขานะฮะนี่คือเพื่อนบ้านของเรานี่เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันดูเนื้องานกัน ครับนั่นลุงเปียกยืนรออยู่ ข้างหน้าคือที่ดินจะไปดูกัน หน้ากว้างที่ดินแปลงนี้ประมาณสองร้อยแปดสิบเมตร มีไฟฟ้าเข้าถึงแล้วนะฮะ ทางเข้าออกก็เป็นทางดินแบบนี้แหละเนี่ยเขาโรยหินคลุกไว้เนี่ย ที่ดินโฉนดอ่ะมันก็นะครับราคามัน น่าฟังน่าสนใจมันก็นะครับ ตกไร่ละสามแสนกว่าบาทนะฮะห้าไร่หนึ่งงานสิบห้าตารางวานี่นะฮะของตำบลวังแสมอำเภอมะขามนี่ มีเพื่อนบ้านด้วยนะฮะทำสวนผลไม้อยู่ตรงไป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  เออ มีท่อน้ำดิบถึงด้วยไฟฟ้าสามเฟสด้วยเอ้านี่นะครับชอบแบบไหนก็ว่ากันนะฮะสนใจที่ดินแบบไหนก็นะครับ ติดต่อกันมา ที่ดินแปลงนี้ของเรานะครับก็จะเป็นที่ดินโล่งๆด้วย นี่นะฮะที่เห็นนี่ อันนี้เราติด ทาง สาธารณประโยชน์ด้านข้างที่ดินแปลงนี้ติดถนนสองด้านนะทุกคนนะ นี่ครับ มาปรับแต่งเอานะครับ มาปรับปรุงเอาปรับปรุงพื้นที่เอา นี่ บริเวณนี้ก็จะเป็นที่โล่งน่าจะตัดไม้กระถินนลงไม้กระถินเทพาไปแล้ว นี่ก็ใช้ดินไปแล้วก็ นะครับเก็บแหล่งน้ำไว้นี่ขุดเอา แหล่งน้ำ ไว้ใช้ในสวนนี่นะ ไฟฟ้าเข้าถึงครับ สิบห้าไร่หนึ่งงาน สิบห้าตารางวา ของตำบลวังแสมอำเภอมะขามจันทบุรีครับ ด้านหน้านั้นติดถนนอีกหนึ่งด้านนะฮะ ที่รถเก๋งจอดอยู่นั่นนะครับเป็นถนน เป็นที่ดินโฉนดนะครับทุกคนครับ ตรงนี้ก็จะมี เหมือนวางท่อน้ำดิบมาด้วยนะ นี่เขาใช้เขาท่อน้ำดิบเขาวางน่าจะมาจากนู่นแหละครับอ่า อ่างหลวงใหญ่ข้างหน้านู่นแหละฮะสำรองไว้นี่ติดทางสาธารณประโยชน์แบบนี้ นี่ครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นที่ดินของเพื่อนบ้านเรา ข้างหน้านั้นเขาทำสวนทุเรียนกันนะเดี๋ยวไปดูสวนทุเรียนหน่อย เป็นสวนทุเรียนนะครับ ปรับปรุงพื้นที่ใช้ประโยชน์ทำสวนผลไม้ได้ ทำสวนทุเรียนได้ ดูสิครับ ถ้าใครสนใจมองหาที่ดินเปล่าสัก สิบห้า สิบหก ไร่เนี่ย ที่เป็นโฉนดราคาดีๆแบบนี้นะครับ ก็แปลงนี้นะฮะ ก็แนะนำนะครับ นี่นะครับ เขาทำทุเรียนนะฮะ นี่เห็นไหม เขากั้นไว้ทำทางเข้าเนี่ย นี่เป็นสวนทุเรียนเพื่อนบ้าน นี่นี่นี่ เพื่อนบ้านข้างเคียงเขาก็ทำสวนผลไม้ทำสวนทุเรียนกันนะครับ ดินแถบนี้ทำได้นะ เพียงแต่ว่าต้องมาปรับปรุงหน่อยฟื้นฟูหน่อยเนาะ นี่นะครับ สิบห้าไร่หนึ่งงาน สิบห้าตารางวา ของตำบลวังแซมเนี่ย วันนี้เราขายกันที่ ห้าล้านบาทครับ ถ้าทุกคนสนใจครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ หก สาม เก้า เจ็ด เก้า เล่นที่ดิน Channel